สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการครัวแล้วแต่เมานะคะหายไปประมาณชาติหนึ่งได้นะวันนี้มาดามเม้าท์เนี่ยก็แบบว่าเฮ้ยเกิดระลึกชาติได้ว่ามีรายการนี้อยู่ใน playlist ของ YouTube ด้วย จริงๆไม่ใช่เว้ยแบบว่าช่วงนี้มันจะมีเทศกาลกินเจใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าอีฉันทานมังสวิรัติก็ใกล้เคียงกับเจแหละเพียงแต่แบบว่าตัดพวกหอมกระเทียมออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยอาจจะมีเมนูที่แบบสำหรับคนที่เกียมตัวจะกินเจ
เกียมตัวจะกินเจ
เตรียมตัว
เกียมตัว ว่าไง
คนที่ไหนนี่
แต่สำหรับคนที่กินเจเทศกาลแล้วแบบโหเคร่งมากแบบว่าห้ามมีรสชาติห้ามเผ็ดห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือเธอก็ข้ามไปนะคะเธอก็ไปแบบว่าผัดผักของเธอต่อไปผัดหมี่ของเธอต่อไปแต่อันนี้เจอีสานค่ะมาเลยนะคะสำหรับเมนู ไปเร็วมากไม่ใช่อะไรน้ำเดือดพัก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 แต่อีนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับเมนูวันนี้นะคือต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บเห็ดนะคะส่วนผสมก็ไม่มีแบบว่าไม่ยังมาก คือตะไคร้นะคะทุบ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 มันลงไปค่ะนี่ต้มได้สักพักแล้วได้กลิ่นแล้วทิ้ง
มาเป็นต้นเลยอะตั้งแต่แบบ
ทิ้งลวด
โรย ไม่ค่ะ
อันนี้ได้ไหมเจ๊
ข่านะคะ
มันดิบ
ข่าแต่ข่ามาดามเราไม่เอาออกนะเอาใส่ไปในนี้ก่อน นี่ข่าตะไคร้เสร็จแล้วก็เอาสารพัดเห็ดสดที่หาได้ถ้าหน้าเทศกาลมันจะมีพวกลูกชิ้นเจอะไรเนาะลูกชิ้นเจนู่นนี่นั่นเงี้ยอยากใส่ก็ใส่ไปโลดแต่ว่าดิฉันไม่ชอบพวกหัวบุกอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันไม่เข้าเนื้อนะคะก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่เห็ดอย่างเดียวนะคะเห็ดสด
ใช่ใช่
อย่างเดียว
อีเฮส
เครื่องปรุงนะคะมาดูตามมาดูเลยเครื่องปรุงที่มาดามมันจะใช้นะคะจะมีข้าวคั่วค่ะข้าวเหนียวคั่ว มีพริกสดไหม
ข้าวเหนียวครัว
<laughs> พริกมันทอดนะแล้วก็น้ำมะขามนะคะแล้วก็ใบมะกรูดผักชีใบเลื่อยนะแล้วก็มะนาวซึ่งลูกสาวน้องสาวคลึงอยู่คลึงดูท่าคลึงนาง
สำเนียงยังเปลี่ยน
ถ้าคลึงดูท่าคลึงงานนี้ เจก็เอาถ้าคลึงหน่อยค่ะไป
นะคะซึ่งเฮ้ยไม่ยากเลยนะเขาบอก ตายแขนฉันใหญ่นี่แหละ น้องบีบน้ำให้หน่อยดิตะกี้แบบว่ารีบทำไปหน่อยนึงมีดบาดมือไหม อย่างแรกเลยพอน้ำเดือดเห็ดเดือดได้ที่ปุ๊บปรุงรสค่ะนี่ใช้ดอกเกลือเลยนะเว้ยนี่ ก็ปรุงรสเข้าไปใช้ดอกเกลือดอกเกลือคืออะไรวะคุณแม่
เหมือนดอกทองเออ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน อ๋อ
ดอกเกลือส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ทำก๋วยเตี๋ยวเว้ยมันจะให้รสชาติที่แบบเค็มละมุนนีกว่า เค็มละมุนนี
เค็มละมุนด้วย
คืออะไรวะ
ไม่รู้
ใส่เกลือไปแล้วนะคะตามด้วยซีอิ๊วขาว
ว้าวซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ
ถ้าเราไม่ได้กินแบบคลีนมากก็เขาก็จะใส่ชูรสลงไปผงนัวแต่นี้ไม่ใส่ดีกว่า ใส่เป็นน้ำตาลตัดลงไป
เจ๊นัวอยู่แล้ว
ใช่ จากนั้นเริ่มตำข้าวคั่วจริงๆมันก็คล้ายๆ Tomyum แหละแกแต่มันคือ Tomyum ที่ใส่ข้าวคั่ว
เออทำไม
แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปด้วยคือแบบน้ำมะขามจะนำกว่า มะนาวอ่ะ จริงๆมันต้องมีใบโหระพาเลยนะอีฉันลืมซื้องี้
ใส่โหระพาด้วยเหรอ เออ อ๋อมันเหมือน Tomyum อีสานใช่ไหม เออคำนี้เขาเรียกว่าต้มแซ่ อ๋อต้มแซ่บ เออ นั่นแหละเราก็ใส่ลงไปด้วยคือแบบ
ผักหอมๆหลายอย่างมากตอนเด็กๆนะตอนอยู่บ้านสุโขทัยชอบกินแกงเนาะแม่ก็ให้ตำแต่เครื่องแกงเนี่ยตำทุกวัน
เหมือนกันเลย
โตมาปุ๊บเนี่ยมาเต็มเลยอะ
กล้าม
ไม่ใช่นม ได้ข้าวคั่วปุ๊บเราก็มาต่อกันค่ะ นะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ปุ๊บ จริงๆปิดได้แล้วแหละเนี่ย ปรุงรสค่ะปรุงรสค่ะ มะขาม1 ช้อนครึ่งก่อน เพื่อความละมุนเดี๋ยวเปรี้ยวไปแก้ไม่ได้อีก มะนาวค่ะเนาะบีบลงมาค่ะ
เลยนะคะ
หนึ่งลูกอ่ะ
อ๋อหนึ่งลูก
3 ซีกอ่ะ
สองสามเออนั่นแหละ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่
ใส่ใจลงไป
ตอบเหมือนดาราว่ะ
เสร็จปุ๊บใส่ไอ้นี่ลงไปมันคือพริกนั่นเองนะพริก
พริกขั่วเหรอ
ถ้าเกิด พริกขั่วเฮ้ยเนี่ยคือเคล็ดลับของมันเพราะว่าต้มแซ่บมันต้องหอมไง
อ๋อต้องคั่วก่อนใช่ไหมมันถึงจะหอมใช่ไหมเจ๊
บางร้านพวกร้านส้มตำลาบอะไรเงี้ยเขาจะใช้พริกขั่วสำเร็จอ่ะดิฉันว่ามันไม่หอมว่ะ
อืม
ถ้าเราคั่วเองอ่ะมันจะหอมมากแล้วก็มันได้อรรถรสอ่ะแกพอซดปุ๊บโฮกนี่คิดถึงบ้านนา
อืม อืมของทุ่ง
ขึ้นมาทันทีนะ แต่ต่อไปนะนี่ผุดขึ้นมาปึ้ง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 เลยนะมโนความคิด
กลับบ้านละเจ๊ เจ๊พูดขนาดนี้
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่พริกอันนี้นิดนึงเคล็ดลับถ้าใครชอบมากๆก็ใส่เยอะๆเข้าไปหน่อยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีขั้วพริกขี้หนูใช่ป่ะไม่ต้องเด็ดออกตัดก้านมันออกเอาขั้วไว้ เนี่ยแบบมันจะแบบ หอมคักเลยแหละ นี่นะ
โอ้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 มันเดือดแล้ววะอ่ะปิดก่อนปิดแล้วทีนี้เราก็เริ่มปรุงรสค่ะ
คือตำบุแค่มันไอ้นี่นิดนึงใช่ไหมเจ๊ให้มันแตกใช่ไหมไม่ต้องให้มันละเอียดใช่ไหม
จริงๆแล้วแต่คนชอบว่ะถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดมากก็เอาละเอียดหน่อย
อ่าฮะ อ๋อ
เสร็จแล้วใส่ตามไปค่ะวึม วึม วึม
บึ้มเลยนะ ถ้าทางจะอร่อยตรงบึ้มเนี่ย เอฟเฟกต์น่าดู
เห็นปะล่ะ
หุยมันมีกลิ่นเลยอะ
ยัง เกลืออีกหน่อย อีกนิดนึง ได้ละได้ละ
ตามไปดิตามไปดิตามไปตามไปตามอาหารอะตามไปน้ำ
นัวมาก ใช่เลย
อร่อยปะเปรี้ยวไหม
ขอเปรี้ยวนิดนึงขอเปรี้ยวนิดนึง
ขอเปรี้ยวนิดนึงนะ
ฉันชอบเปรี้ยว
มาเลยสองสองเออมาไง นั่นแหละ
ขอนอกสูตรนิดนึงนะแต่อีฉันใส่
มันคืออะไรคะ
ซอยซอสค่ะ
อ๋อค่ะ
round 2 ยกที่2กับการชิม นี่แหละแต่จริงๆเป็นคนกินเผ็ดมากอันนี้แบบยังเด็กอะเด็กมากอะอนุบาลเสิร์ฟเลยนะคะ ไม่
เคล็ดลับของมันก็
อยู่ตรงที่พริกต้องคั่วเองเว้ยคือมันจะหอมตรงนั้นแหละแก แล้วก็เห็ดอะถ้าเกิดสดสดมากๆนะจะดี
จะหวานใช่ไหม
มันจะหวานโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องตัดน้ำตาลเลยนะ
อือฮึ
สวยค่ะ เป็นไหมเอาน้องมาชิมอีกทีดิ ยังกินเลยแล้วกันเจ๊ถ้าชิมขนาดนี้ยกซดเลยไหม ข้อควรระวังอย่าซดแรงเดี๋ยวมันเข้าสำลัก
และนี่ก็คือเมนูต้มแซ่บจากครัวแล้วแต่เมา
สุดยอดบราโว
หวังว่าจะชอบกันนะคะสุขสันต์เทศกาลกินเจขอให้เธอกินเจอย่างมีความสุขและมีสีสันฉูดฉาด อ่ะเอาไป
โอ้มากขึ้น